สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ เอา คลิปนี้ก็ไอ้จอดมหามึนอีกแล้ว โอ้โห ขับคันไหนพังคันนั้น นะ ดูดูดู ไปขับรถไถเขาตกถนนอีกแล้ว โอ้โห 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 เอา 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 โอ้โห ไอ้จอดมหามึน สุดยอดเลย เอา ขึ้นได้แล้ว ดีนะ ไม่คว่ำของเขา เนี่ยเจ้าของรถ เดี๋ยวจะโดนเมียด่าอีก เอารถมาให้จอดขับ ครับ ตอนนี้ก็แชมป์ขับรอครับ เขาไปกินข้าวนะครับ ผมไปกินข้าวมา นะ ให้เขาขับรอ